เว้า
เสียวหัวด้วย
หัวใครทุกคนมากระโดดตรงนี้มันจะกระโดดได้ใกล้ๆ
ยืนตรงนี้ถึงจะกระโดดได้ ตรงนู้นห้ามกระโดดนะตรงนู้นห้ามกระโดด
พี่จะบอกชื่อทีละคน พี่จะบอกชื่อทีละคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยืนก่อนต่อแถวต่อแถวกันอย่าพึ่ง
อย่าเพิ่งกระโดดนะ
โดดตรงนี้เอา
โอเคไหม
บิลีฟกระโดด
โอเค โอเค โอเคอ่ะไปรีบ
บิลีฟกระโดดเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังไม่ได้เรียกชื่อภูมิ
มานี่ยังไม่ได้เรียกชื่อนี่เอาภูมิกระโดด
ยังไม่ได้ ภูมิกระโดดภูมิกระโดดมาโอ้
เออเอา
ย
อันดาเอาถอยออกถอยออกขึ้นข้างบนเอาอันดากระโดด
ทุกคนออกเอาเอา
ตามชื่อตามชื่ออันดากระโดดเออ
เออ
เอา
มานี่
ต่อไปมานี่กระโดด
มานี่มาโอ้ย
เอ อ เอาลุกเดี๋ยวรอให้เพื่อนลุกก่อน
ใส่คางเลย
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเร็ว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 บิลีฟอยากโดดแล้ว ต่อไปต่อไปเป็นบิลีฟนะบิลีฟอยู่ไหน
อย่าเพิ่ง ทุกคนอย่าเพิ่งสิ
อ่ะบิลีฟกระโดด
แม่ให้แล้วอย่าไม่ใช่อันดาน้อง
โอนเงินให้แป๊บนึงน้าไม่มีตังค์ทอนอุ้ยเจ้าเว้ย
นี่ทับน้องทับน้อง
อ่ะระวังระวังภูมิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยทับน้องหมดแล้วหัวหัว
หัวลงแล้วนะ
ไม่เป็นไรลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
ลุกขึ้น
โอ้โอ้พี่มาเน่เน่อย่าดึงขาอย่างนั้นลูก
อ่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคน
อุ้ย
อันนี้ก็ acting อีหลี
ทุกคน
ปกติแบบ
กูไปเรียนลูกกูไปเรียนกับคุณครูเงาะมา
ยืน ยืนนะ อันดาอยู่ตรงนี้นะ โอเคไหมอันดาอย่าเพิ่งกระโดด โอเคนะจบกับพี่
เอ๋
กระเด็นเลยนะเธอกระเด็นเลยนะ
สู้
นี่
พักแค่นั้นแหละ
ๆมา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 
อานากระโดด
เอาไปรีบอยู่ตรงนี้
มา
ปานากระโดด
พึ่งพึ่ง
อานากระโดดอ่ะเร็วอานากระโดดเลย
นี่เอาได้กระโดด กระโดดได้ป่ะกระโดดได้ป่ะเอาให้เอฟเดียว
หัวลงปุ๊บเขาห้าครั้งนี่แหละเอง
เอาอันดามันกระโดดแค่นั้น
ไม่ขยับ
ทุกคนอย่าพึ่งไม่ได้อย่าเพิ่งกระโดด.